พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็สิเอาจ้า หนึ่งจุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง สอง สามจ้า สี่จ้า ห้าดอกจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องห้าดอก นี่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าคือเก่าจ้า <laughs> กิจวัตรประจำวัน เข้าป่าจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งหวานจ้า มาจ้าพี่น้องเก็บเห็ดเผิ้งหวานจ้า ดอกแรกแหกหมานของเสานี่จ้าพี่น้อง โอ้ยเหลือง มันเป็นสีเหลืองจ้ะพี่น้อง ขอตัดออกหลายๆเนาะ มันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวมันสีผ้ามูเหลือง โอ้ยยุงกัด ดอกแรกแหกหมานของเสานี่จ้า กบจ้าพี่น้องกบ กบฝรั่งจ้ะพี่น้องกบฝรั่ง เห็ดไข่มุกพี่น้องดอกนี่คืองามแท้ เห็ดไข่มุกปาดโอ้ยสองดอก เอาได้บ่น้อ ดอกงามๆปาดพี่น้องดอกบักใหญ่ จะได้แต่มันเน่านี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดไข่มุก อันนี้เป็นเห็ดเพิงน้อยจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงขาแดง เห็ดเพิงขาแดงแซ่บจ้ะพี่น้องนี่ กินแซ่บ ยังบ่ทันได้ออกหลายจ้ะเห็ดเพิงขาแดง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจะเอาได้บ่น้อดอกนี่ เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง ถ้ากินมัน <laughs> คักแน่เนาะ ยังเหลือให้เฮากินบ่ล่ะพี่น้อง เฮ้ย เหลืออยู่หน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะ เก็บเห็ดน้ำหมากจ้าพี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้ว เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก มีอีกบ่ล่ะ ดอกนี้เอาได้บ่น้อ เห็ดน้ำหมาก เอา นึกว่าเจ้าของกดสต็อปแล้ว นึกว่ามันเจ้าของกดสต็อปได้ว่างั้น โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา 4 มื้อแล้วบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่เลย โอ้ย เอาได้บ่น้อ นี่ล่ะพี่น้อง จ่งไว้ 4 มื้อล่ะ บ่มีใหญ่มีหยังเลยพี่น้อง <laughs> งึดแท้ บ่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เห็ดแหม นี่คันเฮาพ้อแล้วมันสิบ่ใหญ่เนาะ เห็ด ไปต่อจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เอาจ้า เอาอยู่จ้า ดอกนี้ก็สิเอาจ้า เพราะว่ายังเคิ่งหนึ่ง <laughs> เอาจ้า ตัดขาจ้าพี่น้อง โอ้ ยังแจ๋วอยู่จ้ะ ขายังแจ๋วจ้ะ นึกว่ามันเพิ่นสีนี่เด้นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้ยังอยู่เคิ่งหนึ่ง ได้อยู่จ้ะ เคิ่งหนึ่งได้อยู่จ้ะ จ้ะ เห็ดไข่มุกเอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย ไข่มุกเนี่ย โอ้ย โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง เห็ดไข่มุกเจ้าบ่ค่อยได้ โอ้ย คือนิ่มแท้ นิ่มแท้ ได้บ่เนาะ เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บแท้เด้ เห็ดไข่มุกเนี่ย หวังว่ากลับฮอดบ้านคงสิบ่เละนะคะ เอาบ่เอาดอก ดอกนี่ บ่เอา <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี่ดอกงาม งาม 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 งามแท้พี่น้อง พุ้นนะ เลือกไม่ได้ก็ต้องเอาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย นิ่มละพี่น้อง นิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้จักนั่นซ้ำ ถิ่มไว้นี่นะเนาะ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อ ไข่มุกแกงแซ่บ แกงแซ่บ เอาได้บ่น้อพี่น้อง ยังได้อยู่จ้า โอ้ย ตัดเท่าใดกะบ่เบิดท่านนี่ จ้ะพี่น้อง ส่วนนี้เป็นเห็ดเผิ้งดอกสีเก๋าลักจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดอกสีเก๋าลักจ้ะ จ้ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อพี่น้อง ดอกนี่สมาลักปานลักเฒ่าแฮงแท้พี่น้อง เอาได้บ่น้อ ป๊าด ทากันแบบมีปีกนี่แหม <laughs> โอ้ย พี่น้อง มันนิ่มแล้ว อย่าปล่อยไว้เป็นเชื้อไว้จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันเฒ่าแล้ว จ่งไว้ซะ ไว้เพิ่นเป็นเชื้อ อย่าหาเอาใหม่ เห็นนำบ่จ้ะพี่น้อง เห็นนำบ่ อุ้ย ดอกงามคักแท้นี่ เด้อพี่น้องเด้อ เออ บ่ต้องไป บ่ต้องไปนำอ้าย บ่ต้องไปนำอ้ายเด้อ ตัดออกหลายๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆ มันเป็นรา โอ้ อันนี้บ่เป็น นี่จ้ะพี่น้อง ขาวงามเลย เผิ้งมาโรนีจ้ะพี่น้อง บ่แม่น เห็ดเผิ้งดอกสีเก๋าลักจ้ะพี่น้อง อันนี่ดอกหนึ่งเก็บมา ลืมกดจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้มากดอยู่นี่นำกัน นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดอกสีเก๋าลัก ขา นี่จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง กำลังออก เห็ดถ่านพี่น้อง ว่ามันเห็ดอีหยัง <laughs> เห็ดถ่านดอกงามงามพี่น้องเบิ่ง อันนี้เอาได้บ่นี่ โอ้ อันนี้เอาบ่ได้จ้ะ ทั้งพี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะ ทั้งพี้จ้ะพี่น้อง ดอกงาม ดอกงาม อันนี้บ่เอาดอกจ้ะ ทั้งพี้จ้ะ ได้บ่เนาะ โอ้ บ่แม่น <laughs> มันบ่แม่น ตัดขาเนาะพี่น้อง ยุงกัด งามคัก เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุก โอ้ย เอาบ่ได้ นี่เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง ซิส ย่า อันพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายมีดอกเดียว มีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อวานไปลืมซื้อยากันยุงมานำ เห็ดเผิ้งดอกสีเก๋าลักจ้ะพี่น้อง มีคนมาเก็บก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถืกกินไปละจ้ะ มันจนดำ เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง ตัดขาจ้ะพี่น้องบาดนี้ โอ้ย มื้อนี้หมานจ้ะพี่น้อง หมานหมาน วันนี้หมานหมาน จ้า แสดงว่าเขาเจ้ามาเก็บก่อน เขาเจ้าบ่ได้ย่างมาทางนี้ เขาเจ้าย่างขึ้นเทิงจ้ะ พี่น้องพุ้น เฮ้ย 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 ดีใจ ดีใจ เหลือง ดอกนี่เหลือง โอ้ย เหลืองหลายแท้นี่ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ออกหลายให้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า จ้า จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ขี้ดินก็เข้าไปอยู่ในฮูในโกนเนาะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็เอาจ้า ดอกนี้ก็เอา จ้ะ จ้าพี่น้อง ทรงคือฝนสิตกจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ พาเมือแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง หมานอยู่จ้ะพี่น้อง หมานอยู่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง ก็ได้เห็ด มีเห็ดอันถ่านเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเก๋าลัก เห็ดผึ้งดอกสีเก๋าลัก แล้วก็มีเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง หมานๆ อยู่จ้า บ๊ายบายจ้า